เรื่องเนี้ยเขาเป็น choice แบบเนี้ยค่ะ คุณก็จะแบบอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ยแต่มันคือ ดับเบิลยู เอช question ก็ไม่เห็นต้องเครียดอะไรมากหรือเปล่า ไม่ใช่ เห็น what where when why มันไม่ใช่เรื่อง ดับเบิลยู เอช question ที่แบบเขาจะถามคุณว่า อ่า เธอชื่ออะไร เธอทำงานที่ไหน มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าในกรในในในกรณีนี้ ในโจทย์แบบนี้ เพราะว่าถ้าคุณต้องการ ถ้าคุณคิดว่ามันคือเรื่อง ดับเบิลยู เอช question เนี่ย อีพวกเนี่ย อีช่องว่างอ่ะ มันจะไปอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีเครื่องหมาย question mark แต่ในกรณีนี้ไม่มี question mark ไม่มีเครื่องหมายคำถาม เป็นประโยคบอกเล่าปกติ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ว่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง relative pronoun นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องนี้กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดกันด้วย โอเคค่ะ relative pronoun ถ้าเทียบเป็นภาษาไทย มันคือที่ซึ่งอัน ถ้าถ้าแบบเราคุ้นกับบทเรียนภาษาไทยค่ะ มันจะมีเรื่องที่ซึ่งอันอะที่เราจะต้องเรียนเพื่อมาใช้ในการเชื่อมเชื่อมประโยค ซึ่งที่ซึ่งอันในที่นี้ก็คืออยู่ในประโยคความซ้อน และไอ้ relative pronoun เนี่ยก็คือมันก็คือทำหน้าที่เอามาเชื่อมในประโยคความซ้อน ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามา step ต่อไปแล้ว relative pronoun มีอะไรบ้าง ก็จะมี what where แม่แป๊บนึงนะคะ เราอยากเอาอันนี้ขึ้นก่อน เพราะพวกคุณจะต้อง เพราะมันจะออก มันเป็นเรื่องที่ว่าออกทุกปี มันจะต้องมีแบบหนึ่งข้อสองข้อกรุบกริบสวยๆ มันจะต้องมีทุกปี มีทุกข้อสอบ มีทุกแบบ เป็นเรื่องที่แบบ mass มาก เพราะฉะนั้นจดจำและเข้าใจไม่เสียหายนะคะ โอเค who whom whose โอเค เรื่องนี้นะ เราเราเขียนอันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็มี which when where เอ่อ what แล้วก็ how แล้วก็มี that แต่ว่าเดี๋ยว that เขียนไว้ตรงตรงไหนดี that เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว that ไว้สไลด์ต่อไปแล้วกันนะคะ เราเอาเข้านี้ก่อน จำจริง ๆ ที่ต้องเข้าใจ concept ที่ต้องเข้าใจจริง ๆ มีแค่สามสามสามตัวเนี้ย อันเนี้ยคือออก แล้วก็อันเนี้ยคือต้องจำให้ได้ ยังไงก็ต้องจำให้ได้ มี trick ให้นะคะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันต้องจำให้ได้ ส่วนอันนี้ก็คืออ่านตามความหมายค่ะ ถ้าคุณอ่านโจทย์เข้าใจคุณตอบได้ โอเคค่ะ ทีนี้อันนี้คือเซตที่คุณจะต้องจำ เราให้คุณจำเป็นก้อนๆแบบนี้เนาะ แล้วทีเนี้ยเราจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า relative pronoun ประโยคที่เป็น relative ที่มี relative pronoun เนี่ย มันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น อืม เราเอาชื่อดีกว่า เพื่อให้ทุกคนตื่น แล้วคนสอนก็ตื่น เราเรามานั่งคิดชื่อ ก็จะเป็น อ่า เอ่อ เอาเป็นว่าเอาเป็นชื่อ <laughs> ชื่อ แฮร์รี่แล้วกันค่ะ Harry is a policeman who rescued me when I was nine years old. Harry is a policeman who rescued me when I was nine. อันนี้มันเดี๋ยวนึงนะคะ เอาแค่นี้พอ who rescue me จบแล้ว เราเราอย่าเอาเยอะเกิน เอาเยอะมัน มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันฟุ่มเฟือยอะค่ะ เอาสั้นๆ กระชับเข้าใจ โอเค อันนี้คือตัวอย่างของประโยคที่มี relative pronoun นะคะ จะยกตัวอย่างให้เข้าใจเลยนะ ก็คือ Harry คือตำรวจที่ช่วยฉัน ที่เคยช่วยฉัน เพราะว่า rescue มันเติม ed Harry คือตำรวจที่เคยช่วยฉัน ที่เคยช่วยฉัน ซึ่งพอเราแปลเป็นไทยเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีสองประโยค ประโยคแรกเลยก็คือแฮร์รี่คือตำรวจ แฮร์รี่เคยช่วยฉัน ซึ่งทีเนี้ยเราก็ไม่อยากพูดซ้ำซ้อนใช่ไหมคะว่าแฮร์รี่คือตำรวจนะ แฮร์รี่เคยช่วยฉัน เราก็จับมายำรวมมันเอาซะเลย อย่างภาษา ซึ่งในที่นี้ก็คือภาษาไทยเราก็คือใช้ที่เข้ามาเข้ามาเชื่อม แต่ในภาษาอังกฤษเราจะใช้พวกนี้ค่ะ ที่เขียนมาเมื่อกี้เข้ามาเชื่อมประโยคสองประโยคไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของ relative pronoun This hospital is where my mom birthed มี โรงพยาบาลนี้คือที่ที่แม่ให้กำเนิดฉัน เพราะฉะนั้นแยกประโยคออกมาก็คือ โรงพยา แม่ โรงพยาบาลนี้กับแม่ให้กำเนิดฉัน แล้วในที่นี้เราไม่อยาก เราก็คือเราอยากรวมอะ เราก็เลยใช้ where ตรงนี้ค่ะ เข้ามาเชื่อมไว้ด้วยกัน เพื่อให้เขาเข้าใจว่า อ๋อ โรงพยาบาลเนี้ยคือที่ที่แม่ให้กำเนิดฉัน เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของ relative pronoun อันต่อไปอีกอัน They promise me they promise ไม่เอา me นะคะ They promise to text me when they are back home พวกเขาสัญญากับฉันว่า พวกเขาจะ text มาหรือส่งข้อความมานะ ตอนที่พวกเขาถึงบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นแยกออกมาเป็นสองประโยคก็คือ พวกเขาสัญญากับฉัน แล้วก็ตอนที่พวกเขาถึงบ้านแล้ว ซึ่งในที่นี้เราก็เราไม่อยากพูดสองประโยคอะเราก็พูดขยำมันรวมไปเลยเป็นก้อนเดียวโดยการที่ใช้ที่ซึ่งอันเข้ามาช่วย ซึ่งในที่นี้ก็คือภาษาอังกฤษก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเวลาคุณอยากขยำหรือสร้างประโยคความซ้อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องใช้พวกเนี้ยเข้ามาช่วย who whom whose ปึ๊บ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 ตามนี้เลย เพราะฉะนั้นทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้นะคะของแต่ละตัวนะ เราเริ่มเลย เอานี่ก่อน ก้อนแรกที่ต้องจำและต้องเข้าใจนะคะ ต้องเข้าใจแบบเข้าใจแบบถ่องแท้เลยนะ who ในที่นี้ก็คือใช้กับคนค่ะ แต่จะมีความต่างนิดนึงก็คือ อ่า ตัว who ตรงนี้ค่ะนำหน้ากริยา คือพูดง่ายๆว่าหลัง who จะต้องเป็นกริยา whose นำหน้าคำนาม ก็คือพูดง่ายๆว่าหลัง whose จะต้องเป็น อ่า เป็นคำนาม แล้วหน้า whose ก็คือจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าคุณอ่านแล้วคุณเข้าใจว่ามันมีความเป็นเจ้าของอยู่อะค่ะ ข้างหน้า whose เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ และคุณเข้าใจว่ามันมีความเป็นเจ้าของอยู่ ส่วน whom ตามด้วยประโยคนำหน้าประโยค ซึ่งเวลาทางถ้าพูดว่าแบบนำหน้าด้วยประโยคก็คือมาเต็มเซตเลยนะ subject verb object อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องใช้ whom เพราะฉะนั้นอันนี้คือทริคนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันก่อน เอา who ก่อนนะคะ เจนนี่แล้วกัน เจนนี่แบ็คพิงสวยๆ The K-pop idol who get chosen to be uh, Chanel Global Ambassador. เจนนี่คือ K-pop Idol ที่ถูกเลือกให้เป็น Ambassador Global Ambassador ของ Chanel เห็นไหมคะว่าสิ่งที่ตามหลังลงมาเนี่ยเป็นกริยา get chosen เป็นกริยานะ กริยา และเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับคน พอถ้าเราดูประโยคเนี้ยก็คือเขาเน้นที่เจนนี่ และเจนนี่เป็นอะไร เจนนี่เป็นคน เพราะฉะนั้นจึงทำให้เรื่องเนี้ยค่ะ จะต้องใช้ประโยคเนี้ยจะต้องใช้ who เข้ามาเชื่อม อันนี้คือตัวอย่างของ who นะคะ ต่อมาตัวอย่าง whose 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 เนี่ยค่ะ ก็คือเกี่ยวกับคนเหมือนกัน แต่มันจะเป็นความเป็นเจ้าของ มันจะมี feel ว่าแบบเมียของจอห์นผัวของ <laughs> สามีสามีของคริสตี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีมันจะมี feel ประมาณเนี้ย หมาของเดเล็ก ความเป็นเจ้าของนะคะ หนังสือของอเล็กซ่าอ่าประโยคมันก็จะมาประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันยกตัวอย่างก่อนมันจะเราอยากจะให้เราทำข้อสอบ Derek is an old man whose son left him since nineteen twenty-eight. Derek เป็นผู้ชายแก่ที่ลูกชายของเขาเนี่ยทิ้งเขาไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองแปด เพราะฉะนั้นทางคุณเห็นแล้วเนี่ยก็คือ an old man กับ whose son นาม แล้วก็นาม แล้วก็พอคุณอ่านคุณก็พอคิดได้แล้วว่า อ๋อ old man กับ son old man น่าจะเป็นพ่อ son น่าจะเป็นลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไงก็ต้องใช้ whose แน่นอน เพราะฉะนั้นนี่คือ trick นะคะ trick ต่อมาค่ะเป็น whom whom เกี่ยวกับคน การใช้เหมือน who เลยค่ะ ก็คือมันแค่เกี่ยวกับคนแต่ว่ามันนำหน้าประโยคแค่นั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูประโยคกัน Jack is a high end brand แล้วกัน เราก็ใส่นิดหน่อย high end brand many brand want to hire him โอเคค่ะ นี่คือตัวอย่าง Jack is a famous designer who many high-end brand want to hire him เพราะฉะนั้นทันทีที่ whom ตรงนี้ถูกลบออก คุณเข้าห้องสอบไปคุณเจอประโยคนี้ แล้วทีนี้คุณเจอว่าแบบ แล้วคุณไม่แน่ใจว่ามันจะต้องทำยังไง คิดตามเลยก็คือคุณอ่าน Jack Jack เป็นอะไร Jack เป็นคน ทีนี้คุณดูประโยคที่อยู่หลังช่องว่าง many high-end brand อ่า เป็น subject เป็นประธานได้ อ่ะ คุณขีดไว้ เสร็จ want want เป็นอะไรคะ want เป็นกริยา เพราะฉะนั้นก็ขีดไว้ him ตรงนี้เป็นอะไร him ตรงนี้เป็น object เพราะฉะนั้นตัดเหลือ choice เดียวเลยค่ะ ตอบ whom โอเคนะคะ ก็คือ ก็คือ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ trick ของ who whose whom ทบทวนอีกรอบเลยก็คือ who นำหน้ากริยา whose นำหน้าคำนาม และส่วนใหญ่หน้า whose ก็เป็นคำนามด้วย เวลาคุณอ่านอ่ะ คุณจะได้ไอเดียว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าของ และทีเนี้ย whom ก็คือนำหน้าประโยค ประโยคแบบประโยคทั้งเซตเลย ต่อมาค่ะเป็น which when where ทีนี้เรามาดูที่ which ก่อน which เนี่ยก็คือใช้กับสิ่งของ และอะไรทุกอย่างที่มันนามธรรมจับต้องไม่ได้ จับต้องไม่ได้ โอเคค่ะ ยกตัวอย่าง เวลาพูดว่านามธรรมจับต้องไม่ได้มีอะไรบ้าง ก็ reason เหตุผลเราจะเราสามารถจับเหตุผลได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณใช้ which เลย อ่า problem อ่า problem คุณจับได้ไหม ไม่ได้ ใช้ which idea จับได้ไหม จับใช้มือจับได้ไหม ไม่ได้ ใช้ which concept ใช้มือจับได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นนามธรรมนะคะ ก็คือปัดเข้า which ทันทีนะ โอเค ทีนี้มา I want an idea which will help our company to be successful in this event. ฉันต้องการไอเดียความคิดที่ว่ามันจะช่วยให้ company หรือว่าบริษัทของเราเนี่ย ก็คือประสบความสำเร็จในอีเวนต์นี้ เพราะฉะนั้นทันทีที่ which ตรงนี้ถูกลบออกเป็นช่องว่าง คุณเห็นคำว่าไอเดีย คุณนั่งคิดไอเดีย ไอเดียจับต้องไม่ได้ เพราะฉะนั้นใช้อะไรคะ ใช้ which อันนี้ก็คือเรื่องประมาณนี้นะคะ ต่อมา when when ในที่นี้จะเล่นกับเรื่องของเวลา เป็นช่วงอะค่ะ ช่วงวัยรุ่น ช่วงวัยผู้ใหญ่ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบ อ่า adulthood childhood อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เหมือนกัน ใช้ when เหมือนกัน childhood แล้วก็เป็นเรื่องของวัน อะไรที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับตัวเลข วันแบบ อ่า วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันคริสต์มาส วันปีใหม่ วันอาสาฬหบูชา อะไรประมาณเนี้ย ก็คือใช้อะไรคะ ใช้ when ยกตัวอย่างกัน อ่า ยกตัวอย่างกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เป็นเรื่องของ time ด้วยค่ะ มันจะนานนิดนึงนะคะทนนิดนึงนะ โอเคค่ะ แต่ว่ามันเพราะว่าพอเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ย เราก็จะย้อนกลับไปทำข้อสอบ แต่ที่ว่าเราจะไม่บอก เราก็จะให้คุณทำ เพราะว่าเราสอนแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเฉลย โอเค ทีนี้เราก็จะได้ทดสอบตัวเองด้วยว่าเรา เราสอนคุณเข้าใจไหมอะค่ะ โอเคค่ะ I like to spend time outside more when Christmas Day is nearby. ฉันชอบที่จะใช้ อ่า เวลาข้างนอกมากกว่าในตอนที่ว่าวันคริสต์มาสเนี่ยกำลังจะแบบใกล้เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณเห็น Christmas Day Christmas Day เป็นวัน เป็นวันพิเศษ เพราะฉะนั้นใช้อะไรคะ ใช้ when ต่อมาเป็นอะไรนะที่เราเอา where อุ้ย where อันนี้ง่ายมาก สถานที่ค่ะ แค่นั้นแหละ อะไรที่เกี่ยวประโยคนั้นเกี่ยวกับสถานที่จับเข้า where เลย เพราะฉะนั้นมา Market is the only place แล้วกัน ก็คือตลาดเนี่ยเป็นที่ที่เดียวที่ฉันสามารถซื้อผลไม้ถูกได้ อ่า คุณคิด market market อะไร เป็นสถานที่ เหลือช่องว่างไว้ตรงนี้ สมมติแบบเข้าห้องสอบไปเราเจอประโยคนี้ where where เป็นช่องว่างแล้วนะ <laughs> where เป็นช่องว่างแล้ว คุณก็นั่งคิด market คือสถานที่ แล้วมี place place มาย้ำอีกว่าเป็นสถานที่ เราจะใช้อะไรดีนะ เราจะใช้ ใช้อะไรคะ ใช้ where what กับ how เนี่ยค่ะ คือตามตรงตัวเลย ก็คือตรงตัวแบบเราอ่านแล้วเราคิดว่าเขาอยากรู้อะไรอย่างไรอย่างเนี้ย ก็คือให้ใช้ what กับ how เลยยกตัวอย่าง what ก่อน Jennifer is doing I don't know what Jennifer is doing โอเค ก็คือฉันไม่รู้ว่า Jennifer กำลังทำอะไรอยู่ เข้าห้องสอบไปเจออันนี้ก็คือ doing doing แล้วก็คือเป็น doing คือทำ เพราะฉะนั้นที่เข้าคู่ที่สุดก็คืออะไร เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือตอบ I don't know what อะไรไปเลย ไม่รู้ว่า Jennifer กำลังทำอะไรอยู่ ต่อมา how อ่า fixing uh, our communication skill I don't have any idea how this happened ก็คือฉันไม่รู้จริงๆเลยนะว่าอ่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร this happened เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นก็คือตรงตัวค่ะ ก็คือ what กับ how ก็คือใช้ไปเลยแบบตรงตัว เพราะฉะนั้นเราจะย้อนย้อนมาตรงนี้อีกรอบ who whom whose ใช้กับคน who นำหน้าด้วยนำหน้าด้วยกริยา whom นำหน้าด้วยคำนาม และข้างหน้า whom ก็เป็นคำนาม แล้วก็ who whose นะ เมื่อกี้พูด whose แล้วก็ whom ก็คือนำหน้าด้วยประโยค which ก็คือใช้กับสิ่งของ ใช้กับสัตว์ ใช้กับเรื่องนามธรรม when ใช้กับเรื่องเวลา ตัวเลข ช่วงเวลา วันต่างๆ where ใช้กับสถานที่ what กับ how ก็คือตรงตัวตามความหมาย อันนี้คือทริคที่จะต้องจำให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทีเนี้ยก็คือเอ่อเราจะอธิบายแบบไม่ ถ้าคุณสมมติคุณเข้าใจแล้วเนี่ย ก็คือประโยคเนี้ย ก็คือไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งประโยค คุณเห็น student student เป็นอะไร เป็นคน register register เป็นอะไรคะ เป็นกริยา โอเค ที่เราคุยกันเมื่อกี้ คน แล้วข้างหลังเป็นกริยา ตอบอะไรคะ who จบ